ภาคครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ค่ะ เป็นการพากย์เสียงแอนิเมชันครั้งแรกในชีวิตค่ะ เอ่อ เป็นนางสีดานะคะ ในเรื่องนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์เป็นภาพยนตร์ค่ะ
เป็นไงคะความยากง่ายในการนำ
ยากมากเลยเหมือนเรียนการแสดงใหม่
อืม
มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งอีกแบบหนึ่งเลย แล้วก็วิธีการที่จะนำเสนอออกมา คือเราต้องมี energy มาก ๆ ในทุก ๆคำที่เปล่งออกมาค่ะ มันเหมือนเราสมมุตินะเบลอะเป็นนักแสดงร้องเพลงก็ยังตะกุกตะกักแต่นี่เบลต้องร้องโอเปร่าอย่างเงี้ย
โอ้
มันเป็นแบบนั้นนะคะใช่แต่ว่า
คุณต้องอินกับตัวละครขนาดไหนคุณเบล
ก็ต้องอินต้องจินตนาการว่าแบบเป็นพระแม่สีดา
อืม เออ
อย่างนี้ <laughs> อย่าทำฉัน ประมาณนี้
ต้องเป็นแบบน้ำเสียงโทนไหน
เออเส้นเสียงในการใช
เสียงอะไรเสียง้เสียงแปด
คือด้วยความที่ <laughs> ในเอ่อในเรื่องอะค่ะเอ่อนางสีดาเขาค่อนข้างสดใสเป็นคนน่ารักแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่ามี
อืม
energy อะค่ะ ฉะนั้นก็ไม่ได้ต่างจากเอ่อตัวเบลสักเท่าไหร่ทีเดียวอะก็เป็นเสียงแบบแบบโทนของเบลเนี่ยแหละแต่ว่ามี energy เยอะขึ้น
ยกตัวอย่างสักหนึ่งท่อน
เออ
วันนี้มาเสียงแหบด้วยแม่
อ่าอ่ะใครอยาก
เออแต่เหมือน
อ่ะเอาแค่อีก
ฟังไปดูในหนัง
<laughs> ใช่ต้องรอดูในหนังค่ะ
เออแต่เหมือน
มันน่าสนใจน่าติดตามยังไงบ้างความเป็นแอนิเมชัน
คือเบลได้ดูตัวอย่างหนังแล้วก็ดูภาพยนตร์แบบบางส่วนแล้วอะคือภาพสวยมากแล้วก็มันเป็นการเล่าเรื่องวรรณกรรมของไทยในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบแอนิเมชันแล้วมีการตีความใหม่เบลว่าเบลรู้สึกว่าคือมันเป็นอะไรที่สวยงามมันเป็นการผสานระหว่างความใหม่กับความเก่าเข้าด้วยกันนะคะคือถ้าเราที่เป็นแฟนรามเกียรติ์อยู่แล้วอะเรามาดูเราจะว้าวว่าเฮ้ยในการตีความออกมาเป็นแอนิเมชันอะมันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอรวมถึงภาพก็คือสวยมาก อะไรต่างๆ องค์ประกอบต่างๆ แอคชั่นก็สนุกมัน ก็อยากจะฝากภาพยนตร์แอนิเมชันโดยคนไทยนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ด้วย แล้วก็เออเบลก็เป็นอีกหนึ่งส่วนร่วมเล็กๆสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีภาคสองก็อย่าลืมกันค่ะ
ติดใจใช่ไหม
ค่ะ
ติดใจใช่ไหมงานภาค
ก็สนุกดีนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องเหมือนมันต้องฝึกอีกอะค่ะ ถ้าเราจะทำแบบเต็มตัว
แอนิเมชันฝีมือคนไทยมันว้าวยังไงบ้าง
ว้าวมากค่ะ คือเบลอะรู้จักกับพี่พี่พี่พีทพี่ตุลเป็นการส่วนตัวตั้งแต่เด็ก เป็นครูสอนวาดรูปเบลตอนเด็ก
อืม
ใช่แล้วก็เหมือนเราเราเห็นผลงานของเขามาตลอด จนเขาไปทำงานต่างประเทศ ตอนนี้เขากลับมาที่ไทยเปิดบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเราเราเห็นถึงพัฒนาการของฝีมือคนไทยมากๆอะค่ะ ใช่แล้วก็อยากจะสนับสนุนคือเบลอะตอนแรกเอาเอาจริงๆเบลก็ไม่ค่อยมั่นใจในการจะมาพากย์เท่าไหร่แต่เบลรู้สึกว่าเบลอยากสนับสนุนคนไทยอยากสนับสนุนหนังไทยและเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อยากให้เรื่องเนี้ยคือดังออกไปทั่วโลกอะค่ะ
ด้วยความที่เราเล่นพีเรียดมาก่อนมันมีแบบส่วนช่วยในการแบบออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยไหม
มีค่ะ เพราะว่าในการพูดชัดถ้อยชัดคำอันเนี้ยจะเป็นส่วนช่วยมากๆเลยในการพากย์เสียง
ค่ะ
อ่ะเป็น คมนี้ไปดูกัน
เชิญชวน
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ นักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ค่ะ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
อ่ะอัปเดตหน่อยธุ
ถามถึงข่าวหน่อย
ธุรกิจแรก
มีการใบ้ว่าเป็น
เอาเน้น
เอา
หนึ่งใน
เอาเอาอันไหนก่อนดี
เอาไหน
อะไรเดี๋ยว
อันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อน
เอาร้านขนมก่อนไหม
เอา
อะไร
ก็ได้
ธุรกิจ
ก่อนนะ
ร้านขนมเหมือนร้านขนมมันต้องแค่นี้
ก่อนอ่ะ ธุรกิจแรก
ใช่ค่ะ เป็นธุรกิจแรกของเบลนะคะ Joe's Banoffee ค่ะ หรือว่าเอ่อถ้าอยู่ที่วงเวียนใหญ่จะชื่อโจสามหกห้าค่ะ ก็เป็นร้านขนมเล็กๆของเบลค่ะ
ทำไมถึงเป็นเป็นบัน
คือเบลอะชอบทานอยู่แล้ว แล้วก็เบลรู้จักกับพี่โจที่เป็นหุ้นส่วนค่ะ มานานแล้ว ก็เลยชวนเขาจากเชียงใหม่มาเปิดที่กรุงเทพมาร่วมกันค่ะ
เป็นไงคะเห็นแบบลูกค้าเยอะแยะมากมาย
คือที่จริงตอนแรกตั้งใจว่าจะลองตลาด เอ่อ จะตั้งใจขาย Delivery ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าปรากฏว่าคือคนให้การตอบรับดีมากๆ
อืม
จนทำขนมไม่ทันค่ะ
อืม
ใช่ก็
เปิดซะเลย
ก็ไม่ค่ะ เออมันก็เปิดควบคู่กันไปอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าคนจะให้การสนับสนุนเยอะขนาดนี้
อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ตอนนี้ก็คือเพิ่มรายการผลิตเพิ่มกะ
อ่า
กะเช้ากะกลางคืนทำขนมทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ
มันมีปัญหาที่แบบว่าทำอะไรไม่ทันส่งไม่ทันอย่างนี้มีไหมเบล
คือมีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โจเขาก็อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ
อืม
แล้วพอมากรุงเทพอะทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย ทั้งเรื่องระบบคนการจัดการครัวหลังบ้าน หรือว่าจะเป็นเอ่อวัตถุดิบอะไรต่างๆอะค่ะ ใช่ ซึ่งเราก็ไม่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าเออผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้ด้วย ตอนแรกเราก็เลยไม่ได้เตรียมตัว ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามอุดรูรั่วทำระบบจัดการทุกอย่างเรียบร้อย
อืม
เบลทำหน้าที่อะไร
ค่ะ เบลหลักๆเป็น พี อาร์ค่ะ
เออ
ใช่ ตอนนี้ก็คือมีที่สาขาที่วงเวียนใหญ่ แล้วก็มีครัวกลางอยู่พระรามเก้า แต่ว่ากำลังจะเปิดเป็น Hidden Cafe ที่พระรามเก้าอีกค่ะ แล้วก็เดือนพฤศจิกาก็ร้านเดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉม
อยาก
จะ X กับศิลปิน
อ่า
ก็จะมี wrap ตึก มีมุมถ่ายรูปอะไรต่างๆ packaging ต่างๆ ก็คือจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ
ลงทุนเยอะไหมเบล
เอาจริงๆก็ประมาณหนึ่ง
หลักล้านถึงไหม
ก็ถึงค่ะ ถึง อืม
ก็มันเป็นธุรกิจแรกแต่ก็มันก็ไปได้สวยเลย
ใช่ค่ะ ก็โชคดีมากๆ รวมถึงแบบเบลหุ้นทั้งพี่โจ พี่โจก็คือเป็นหลักๆเรื่องครัว แล้วก็มีพี่พลอยที่มาทำด้วยกันเป็นผู้จัดการก็คือเรื่องการจัดการ
เออ
ต่างๆ การ manage ค่ะ
ถ้ามันแฟนอยากเจอเบลต้องไปสาขาไหนคะ
โอ้ยตอนนี้ต้องที่วงเวียนใหญ่ค่ะ
อ่
เออ
ไปเข้าร้านทุกวันไหมคะ
า
ไม่ทุกวันค่ะ
เป็นสุ่มดวงเอา
แต่
<laughs> เท่าเท่าที่เห็น <laughs> ค่ะ
แต่ถ้าเข้าร้านก็พยายามจะแจ้งบอกใช่ไหมจะได้มาเจอกัน
ใช่ใช่ ค่ะ
เหมือนร้านเราเป็นแหล่งรวมดาราคนเหมือนต้องแวะ
เออเพื่อนๆต้องไปเช็ค
คือเบลอะ
ไปเช็ค
อิน
เบลอะตอนแรกๆก็คือบอกทุกคนว่าเบลยังไม่ได้จัด Grand Opening นะแต่ว่าอยากจะชวนพี่ๆน้องๆมาช่วยกันชิมขนมว่า
อืม
อืม
เออโอเคไหมชอบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือพอหลังๆมาก็เริ่มมี direct ส่งมาแล้วว่าเฮ้ยเข้าร้านวันไหนบอกด้วยนะเบลก็เลยเหมือนต้องเซตวันว่าเออเดี๋ยววันนี้เบลเข้าชวนพี่ๆมามา เหมือนมา join moment กันมากินขนมกันค่ะ
แบบนี้จะมีจัด grand opening ไหมเพราะว่าเหมือน
ไม่มีแล้ว
แกกันเลยเหรอ
ไม่มีมันแบบมัน
เหมือนแกนไป
อันนั้นก็เหมือนแกไป
เลย
แล้ว
แล้ว
มันเลยจุดนั้น
เออ
คนเยอะมาก
ไปแล้วแต่ว่าเอ่อเดือนพฤศจิกายนเนี้ยก็คือจะเป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานในงานเปลี่ยนโฉมค่ะ
อ่า อ่า อ่า
เราเราวางไว้ว่าจะกี่สาขาดีหรือยังไงไหม
ยังไง
คือตอนนี้ก็มีสองสาขานี้แหละที่วงเวียนใหญ่แล้วก็พระรามเก้ากำลังทำอยู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้อีกค่ะในเมืองค่ะ
ก็คือสามสาขาภายในปีนี้ป้าหรือว่า
หวังว่าจะภายในปีนี้เอ่อพระรามเก้าเปิดได้ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อืม
อืมมันมันไวเกินที่เราคาดไว้ไหมว่าปีหนึ่งแบบว่าโอ้โหได้หลายสาขาเลยคุณเบล
อ๋อ
ใช่คืออันนี้คือมันเป็นธุรกิจแรกที่เบล ลงมาทำด้วยแล้วก็
จำไม่ได้
สาขาใหม่
เราได้เห็นถึงปัญหาอะไรทุกๆอย่างที่มันเกิด
อ๋อเออ
สาขาใหม่ยังไม่มี
ขึ้นในระยะทางหมดเลยอะแล้ว
บอก มีพระรามเก้า
มันดีมากๆเลยอะค่ะที่แบบเออเราเราเหมือนเราก่อร่างสร้างตัวสิ่งนี้ขึ้นมาจริง
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ
ๆสาธุค่ะคือก่อนอื่นอะต้องพูดก่อนว่าเรามั่นใจว่าขนมอร่อย
ช่วงนี้
อืม
ไม่งั้นเราไม่กล้าขายใช
ช่วง่นี้ก็เลยทุ่มเวลาให้กับธุรกิจไปก่อน
ด้วยค่ะคือส่วนหนึ่งอะเพราะว่าละครพรหมลิขิตอะปิดแล้วแล้วเบลอะยังไม่ได้รับละครเรื่องใหม่ยังไม่ได้รับงานแสดงใหม่เบลก็เลยมีเวลาค่ะ
อ่ะเรื่องข่าวล่าสุดว่าเป็นหนึ่งในนางเอกที่ซุ่มคบแฟนเจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรม
หรอยังไม่เห็นข่าวที่จริง
ดัง
มันมี
เออ
ค่ะ
มันมีคนออกราย
มันมีรายชื่อ
มีรายชื่อห้า
ชื่อออกมามา
มีรายชื่อห้านางเอกดัง
นางเอกแล้วเราเป็นหนึ่งในนั้น
เป็นเลยชื่อแบบตรงๆเลย
หนึ่งเราคือหนึ่งในนั้น
หรอให้ทาย
ใช่ หนึ่งในห้าเลยค่ะคุณนะ
มี
เออ
จริง
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ใช
ไม่มีใครแบ่บเกี่ยวกับทำงานโรงแรมอะไรมา
ไม่มีใครเลย
ใช่
เด่น
เสียง
เช็คได้
ชัด
ดัง
เช็ค
มาก
เสียง
ได้เล็กหรือยังคะเบ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ล
ที่มาขายขนมจีบนี่ก็คือไม่มีเลยเป็นเจ้าของโรงแรม
ไม่มี
ที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรมก็ไม่มีหรอ
เออมีบ้านที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรม
ไม่มี ไม่มีจริงๆ
ไดเรกก็ไม่มีหรอเบล
ไม่รู้อันนั้นไม่รู้อันนั้นเรียกว่าไม่รู้แล้วกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครในเชิงนั้นเลยค่ะตอนนี้
ต้องให้คุณพลอยกลับไปเช็คระบบหลังบ้านอีกทีไหมคะเออ
<laughs> อาจจะต้องลองดูเนาะเผื่อว่าเราตกหล่น
เออ
หลังจากที่เราบอกว่าเหงาๆเริ่มอยากจะมีคนคุยแล้วก็ยังไม่มีใครกล้าเข้า
<laughs>
<laughs> ปรากฏไม่เหงาเลย
มา
<laughs> ยุ่งอ่ะ
งง
ทำร้านด้วยอะไรด้วยค่ะ
งงงงไหมอยู่ดีก็หาว่าเราเป็นแบบหนึ่งในห้าชื่อที่แบบมีเจ้าของโรงแรมมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่งงหรอกมันก็เข้าใจได้ค่ะ
มีเพื่อนๆหรือใครส่งข่าวมาให้คุณดูไหมว่าเฮ้ยคุณติดหนึ่งในห้านะ
ไม่มีเลยไม่ได้มีใครส่งมาเลย
อืม เพิ่งรู้วันนี้วันแรก
ค่ะ ใช่เพิ่งรู้ข้างบนแบบตะกี้อะค่ะ <laughs> ใช่
อ้าวแล้วแบบเหมือนลุ้นไหมว่าเอ้ยหรือจะมีแต่เราไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
งั้นก็แปลว่าก็ยังไม่เจอไงเออ
เออ
แต่คนก็เชียร์เรานะอยากให้แบบ
ค่ะ
เอออยากเห็นเบลมีแฟน
เจอสักใครสักคนแล้วแหละ
ยังไม่เจอไงแม่ โอ
หรือ้ว่าเขาทักมาแล้วให้เขาทักซ้ำไหมคะ
ก็ไม่
เออ
<laughs> ขายของตรงนี้เลยใช่
เออเหมือนยังไม่เจอ
เออเผื่อจะเออ
ไหม
แชทอาจจะหล่นอยู่ข้างล่าง
เออ
<laughs> เอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
นาทีนี้อยากมีไหมตอนนี้
เฉยๆยังไงก็ได้อะสำหรับเบลอะอืม
เออ หรือว่าไปสนุก
ไม่เหงาใดๆ
ใช่ตอนนี้ก็คือสนุกกับงานกับร้านด้วยค่ะ
สนุกกับร้าน
อืม
ไม่มีเวลาเหงา
ใช่ยังไม่มีเวลาเหงาค่ะ
อย่างเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยเป็นตรง target เราไหมคะ
คือเบลว่าถ้ามีมุมมองที่แบบทำให้เบลเติบโตได้หรือว่ามีมุมความคิดได้เบลก็โอเคนะเพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าถ้าเบลจะมีใครจริงๆก็ขอให้เป็นคนคู่ใจที่สามารถเป็นคนช่วยคิดช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยอะแล้วก็เป็น
อืม
supporter อะค่ะ
มีไปมูบ้างไหม
มัว ไม่ชง
ไม่เชิงแสดงว่ามีบ้าง
แล้วเดี๋ยวมี
รวมรวม
รวมรวม
<laughs> รวมรวม
บ้างนิดหน่อยใช่ไหม
รวมรวมๆค่ะ
มันต้องมีเน้น
เป็นอะ
ขอ
ถ้าสมมติเป็นเรื่องความ
ต่อคิวพระแม่ลักษมีอยู่
เออ
อ่า
ถ้าถ้าสมมติเป็นเรื่องความรักนี่ต้องเป็น
โพสต์ไปว่ายังไง
choice choice ไหน choice กลาง choice แรก choice สุดท้าย ถ้าคุณไปมู
สุดท้า
สุดท้ายด้วยเห
อ่
ยใช่
รอ
าข้อแรกคือ
งาน
<laughs>
เออ
<laughs> ใช
งานเงิ
่
แล้วอย่างที่บอกว่าขอ
นแล้วก็ความรัก
ใช
พระแม่เมื่อกี้บอ่กว่าขอพระแม่มีเอารูปไปยื่นไหมคะตอนนี้เขากำลังฮิตแบบ
เออ
เขาเขาก็เด็กเขาต้อง
เอาเรฟยื่น
ถามจริง
เป็นเรฟนะโชว์
ไม่รู้
เราอาจ
เรฟ
นะ
จะพลาดที่จุดนี้ก็ได้ค่ะ
เออ
เออ
ที่เราไม่ได้ทำ
มี list ไหมว่าสเปคหนึ่งสองสามสี่ห้าต้องเป็นยังไง
<laughs> ไม่แล้วค่ะ อายุเท่านี้แล้ว <laughs> ไม่แต่แค่แบบเออแค่คนที่เหมือนเป็นเพื่อนกันรู้ใจกันอย่างเงี้ย support กันแค่นั้นก็พอ
ก็เป็นคนที่ชอบทานขนมหวาน
ควรนะคะ <laughs> อย่ามา diet ตลอดนะไม่ได
มีใครแวะมาที่ร้านบ่อยๆหรือเปล่า
้ ไม่นะ แม่หนู
แม่หนู
แม่หนูมาบ่อย
ผู้ชายสิ ผู้ชายสิ
นอกนั้นมากันแบบคนละครั้งสองครั้ง
มีใครมากินกาแฟทุกวันไหม
มีใครมาทุ่มซื้อขนม
อย่างเงี้ยค่ะ
ใครมาเหมาทุกวัน
ไม่ ไม่ทราบไม่
เมา
<laughs> ไม่ทรา
ได้เข้าร้านทุกวัน
บ
เออต้องไปเปิดกล้อง
ค่ะ
ถึงได้ออเดอร์เยอะๆทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
วงจรปิดแล้วล่ะ อ่า
ก็จะมีเหมือนพี่ๆที่เออเป็นลูกค้าเป็นอะไร
ลูกค้าประจำ
อ่า
อย่างเงี้ยใช่ค่ะเขาก็จะชอบสั่งล็อตใหญ่ๆบางทีเอาไปงานประชุมสัมมนาอย่างเงี้ยก็มี
โสดสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดสนิทค่ะ
เออ
โอ
เอ็น